มานี่รอบที่แล้วแค่ไม่มีขวดเลือดเดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้ซื้อขวดเลือดนี่ใช่ไหมเออว่ะเออใช่ซื้อตรงนี้แล้วกันนะเสียเวลาหน่อยแต่ไม่เป็นไรมันราคาถูกดีโอเคไปฮะคัดมาเลยว่ามา ไอ้เบิ้มหน้าหยาบ ลองเล่นลูกน้องก่อน ตียากเว้ยตีไม่ค่อยจะโดนนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่โดนก็ถอยมา เดี๋ยวโดนสวนเอาไม่คุ้ม มาตั้งหลัก ฟาดเอ้ยไม่โดนไอ้ตัวนี้เหลือรอดเอ้ย มันตีไม่ค่อยโดนเลยเว้ย เอออย่างนี้หน่อย อ่ะมาตั้งหลักอีกรอบนึง ชิดมุมไม่ดีเดี๋ยวโดนลุม ส่วนไอพี่เบิ้มนี่ธนูนี่แหละ work สุดละตอนเนี้ย ใช้เวทก็ไม่ได้อัพพลังมา เสียดายแล้วอัพ strength นี่คือแบบยืนบวกกับพี่เบิ้มไม่ได้ด้วยนะ โดนมันจับทุ่มอย่างเดียวเลยอะโคตรขี้โกง เพราะฉะนั้นธนูนี่แหละ ถึงจะยิงไม่ค่อยเข้าก็เถอะ ที่จริงก็อยากใช้ระเบิดเหมือนกันนะแต่มันแพงอะไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตั้งหลัก แล้วรอไอ้เด็กหลงออกมา เรื่อยๆฮะทีละนิดอย่าโลภ นั่นแหละเดี๋ยวก็ตายเองไอ้พวกนี้มันกดฮิวไม่ได้ มับมับดีมากลูก อีกทีนึงเออเยี่ยม มาทีนี้ถอยตั้งหลัก เรื่อยๆฮะไม่รีบ มา พี่เบิ้ม ธนูยัดยัดยัด ยิงอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันเนี่ยไม่ตายให้มันรู้ไป ดีนะมีแกะช่วยสตันน่ะ สบายเลย นี่เนี่ยยิงยิงยิงแบบฟรีๆยิงโอ้ย ไม่นึกว่ามันจะทุบถึงอ่ะอุ้ยโอ้โหถอยยาวๆเลยตั้งหลัก กดฮิวดีปะเนี่ย ไม่ต้องกดแล้วกันเนาะ ถอยห่างเอา เมื่อกี้ประมาทไปหน่อยไม่หน่อยอ่ะเยอะอยู่ ฮิวอย่าพึ่งแล้วกันเว้นระยะห่างเอาตั้งสติโอเค เออล้มไปหนึ่ง ไปตามเพื่อนไปได้ละพี่เบิ้ม นั่นแหละอย่างนั้น โอเคเอ้ยเดี๋ยวมาเก็บสัตว์เลี้ยงก่อน เก็บน้องยังไงอะ ตีธนู ไม่ได้ฮะ ยังไงวะเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีรอยแตก ให้ตีเหรอ มันตีไม่ได้อะขุดก็ขุดไม่ได้ฮะ ให้ทำไงวะเนี่ย เนี่ยมันตีก็ไม่ได้จะขุดก็ไม่ได้อะ อยากได้น้องอะเอามาเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน ต้องใช้พลังเวทอ่ะก็ไม่น่าใช่นะ ไม่รู้อะคิดไม่ออกละ ช่างมันแล้วกันทั้งนั้นไปต่อฮะไม่เอาก็ได้ เฮ้ยเพลงยังไม่จบแสดงว่ามีต่อ นี่แน่จ้วงก่อนเลยเฮ้ยทำไมมันจ้วงเบาจังอ่ะ อุ้ยทอร์นาโดเคาน์เตอร์เป็นไงไม่ตายง่ายหรอกใช่ไหมเออนั่นแหละอุ้ย โอเค ไอ้พวกบ้านี่โคตรมหาอึดเลยอะ ยังไงมีไหมมาอุ้ยตีไม่โดน นี่แน่ฟาดแก้เขิน ดีมีแก่ช่วย โอ้ยโอ้โห51เลยเหรอ แรงจังวะ เฮ้ยเราไปกดตีอะไรเอ้าโอ้ยเกือบตาย โอ้ย ฮิวเลย อย่างนี้ไม่ไหวเฮ้ยโอ้ย level up พอดี เยี่ยมดีนะยังไม่ได้กดฮิวเนี่ย ดีดีดีนี่แน่จ้วงแบบทะแยงอุ้ยทำไมมันเยอะจังวะโอ้โหโคตรเยอะเลยอะ combo หน่อยเป็นไง เออไม่ตายไม่เหลือ ส่วนไอ้นี้ก็กลางอากาศ โอเคตายนะ ตายทุกตัวเจอ combo นี้ยกเว้นพี่เบิ้ม ไม่เคยตีมันลอยได้เลยอะพุ่ง ตีไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้อะ ตีไม่โดนจับพุ่มก็ได้ปะตั้งหลักก่อนถอยห่างๆรอมันกลับร่างก่อน กลับแล้วใช่ไหมกลับแล้วต้องโดนอย่างนี้นี่เนี่ย combo มาตรฐานแปลงอะไรบ่อยๆวะเนี่ยแปลงบนบ้างดิ combo กลางอากาศเป็นไง น่าจะตายแล้วแหละอีก2ตัว มับมับเฮ้ยแปลงร่างอุ้ยโอ้โห โอเคขัดจังหวะมันทัน อะไรเราอยากแจมเหรอเฮ้ยเอ้ายังไม่ตายเหรอเนี่ยนึกว่าตายแล้วโอ้โหโดนปั่นเต็มหน้าสุดท้ายเออแจมดีมากลูก นั่นแหละ combo เป็นไงยังไม่ตายอีกเหรอ ลองกัดจังหวะฮึบโอ้โหไม่กล้าตีอ่ะมานี่เลย เฮ้ยเดี๋ยวที่ขุด อยู่ไหนวะโอเค <laughs> จำปุ่มกดไม่ได้ ได้อะไรเอ่ยอาวุธเหรอ เคียว ไหนดูซิ บวกพลังเวทเหรอเราไม่ได้เอาเวทมาเดี๋ย เมื่อกี้นี่สาย balance เลยนะเนี่ย ได้ทั้ง strength ทั้งเวทเลย แต่ลบเกาะหนึ่ง โอเคกดฮิวเลยแล้วกันอุ้ยโอ้โหดีนะเนี่ยกดฮิวก่อนเนี่ย โอ้ระเบิดอีกเฮ้ยเกินไปเกินไปอุ้ย ไปโดนทอร์นาโด ใช้เหลือเกิน skill เนี่ยทั้งเวททั้งอุ้ยโอ้โห เออไม่ดีละไม่ดีละตั้งหลักก่อน ขวดเลือดมีจำกัดจะใช้ซีซัวไม่ได้ โอ้ยโอ้โหโอ้ยปล่อยแล้วนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วต้องใช้ขวดเลือดละ ธนูมายิงมาโอ้โห ลูกเล่นเยอะเหลือเกิน ไม่ไหวแล้วนะหิวเหลือขวดเดียวแล้วเนี่ย ไอ้พวกบ้าเอ้ย เฮ้ยไอ้นี่หมุนไม่ได้เอามันก่อนลูกเล่นเยอะๆนี่แน่ไม่ต้องลุกขึ้นมา ลงไป อีกตัวเอ้ยไม่ทัน ไอตัวนี้หมุนไม่ได้ เล่นมันก่อนเลยมาตัวแล้วจะหมุนเหรอไม่ให้หมุนจ้วงก่อนคอมโบหนักๆเป็นไงเรียบร้อย ว่าจะไม่เสียขวดเลือดก็เสียอยู่ดีประมาท ฮะยังจะต่ออีกเหรอเอาจริงดิ อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยวอลเลย์บอลเหรอ โอ้โหเจ้าบ้านกับผู้มาเยือน แล้วมีกัน4คนเนี่ยทางเรามีตัวเดียวเนี่ยสู้ไงไหววะ โคตรขี้โกงเลยอ่ะเจ้าบ้านแม่ง สามารถตีให้มันตายได้ไหม หรือมันตายไม่เป็น ไม่น่าตายเป็นนะดูทรงอ๋อยิงธนูไม่ได้ด้วยน่าจะเป็นอมตะตีไม่ตาย เฮ้ยอะไรอย่ามาบล็อกหน้าเน็ตขี้โกงเหรอ ขี้โกงเหรอฮะ อ้าวยังอีกยังอีกยังไม่เลิกอีก นี่แน่ คิดว่าตายไม่เป็นแล้วจะ เลิกตีเหรอฮะ เฮ้ยหน้าหนาจังวะเขาไล่ยังไม่ไปอีก มีกัน4คนแล้วยังจะมาบล็อกหน้าเน็ตอีกเหรอเนี่ย เอ้ยชิบหายแล้วแรงไม่พอโอ้โห4-1โอ้ยไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยตียังไงให้มันไม่ตกถึงพื้นน่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยเราแพ้เนี่ย เฮ้ยมันตียังไงให้มันได้อย่างเงี้ยวะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยฟาดเอ้า โอ้โห 9-1 เฮ้ยตีโดน อ๋อโอเคคือต้องตีให้โดนใช่ไหมกลางอากาศด้วยนั่นน่ะ มาถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ผ่านหรอวะเอ้า โอ้อ๋อโอเคเกมเซตที่10โอ้โหยากว่ะมันตียากอ่ะ ฮึบ เนี่ยเห็นป่ะมันตีไม่ค่อยโดนอ่ะดูดิ มาตั้งท่าตี โอ้ไม่ข้ามอ่ะนิดเดียวเองเฮ้ย โอ้โห ตีไม่โดนน่ะฝั่งมันขี้โกงอ่ะดูดิ ยืนกันเต็มฟิลเลยอ่ะทางเรามีตัวเดียวเอง มาฮึบตี สวยได้อยู่ โอ้ 7-1 มาตั้งท่าดีๆเค้กเดียวพัน ตีโดนเว้ย มาอีกทีนึงโอ้ไม่ทัน เฮ้ยโดนตันโอ้โห อีกแต้มเดียวมันก็ชนะแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ข้ามโอ้เวนเอ้ยต้องฟาดยังไงมันถึงจะไปขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหโดนกระทืบหน้าไปทีนึง เฮ้ยเราตายเป็นไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราตายเป็นแต่มันตายไม่เป็นน่ะ จะโกงไปถึงไหน ฟาดไว้ก่อนเลยรู้ว่าตีไม่ข้ามช็อตเนี้ย อึ๊บไป2ต่อ เอาได้เฉย เฮ้ยหน้าเน็ตมาเฮ้ยเหี้ย2ต่อโอ้โหโดนหลอก เอาไม่ข้ามอีกเฮ้ยมาทางกันเราหน้าเน็ตมั่งอุ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะมันกะลูกยากอ่ะไม่รู้ลูกมันลอยไปทางไหน เอากลางเหมือนเดิมแล้วกัน เฮ้ยเอ้าโอ้โหลูกหลอกอ่ะเนี่ยลอยซะสูงเลยอ่ะทำไมมันลงต่ำจังวะ ควบคุมโคตรยากเลยอ่ะตั้งท่าวิ่งมาตีเอ้ยเกี่ยวปะวะไม่รู้เหมือนกัน ได้แต้มด้วยคิดว่าหน้าเน็ตได้คนเดียวเหรอคิดว่าหน้าเน็ตได้คนเดียวเหรอฮะ เป็นยังไงยังไงมา โคตรเหนื่อยเลย โอเค จบแล้วใช่ไหมเนี่ยด่านทะเลทรายเนี่ย ไหนดูซิโอเคได้จบด่านทะเลทรายแล้ว เอาละถ้างั้นตัดไปทางนี้ก่อนแล้วผมแล้วเจอกัน part หน้า bye